สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางบ้านครับมื้อนี้บ่าวแต้มพารวยกสิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปติดตามตัวเลข แนวทางความฝันของพ่อหยึงครับ พ่อหยึงครับ งวดที่แล้วนี่ห้าแปดแตกตามต่อเนาะครับเนาะสำหรับพ่อหยึงครับ บอกถือมาแล้วหลายงวดซ้อนครับสำหรับพ่อหยึงครับ มางวดนี้ครับพ่อหยึงฝันดีอีกแล้ว ผีหน้ามาบอกครับท่านผู้ชมครับ ขายหน้าซื้อเลยว่าสันครับอุ้ยแน่นอนคักขนาดเลยครับผีหน้ามันใจแห้งหลายครับ บอกพ่อหยึงขายหน้าซื้อเลยว่าสันอุ้ยคักคักพี่น้องครับ ขายหน้าซื้อเลขถือเลขแล้วจังซื้อเอาไม่ก็ได้ตัวซ้ำหน้าซื่อๆว่าสันโอ้ยคักอีหลีครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะครับเนาะทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ เพื่อนำเสนอให้พี่ให้น้องเพื่อเป็นแนวทางครับ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะเอาส่วนตัวเลขหรือว่าเรื่องเล่าวความฝันของพ่อหญิงครับสิเป็นจังใดเนาะครับเนาะไปติดตามรับชมรับฟังกับพ่อหญิงพร้อมๆกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแต้มพารวยนี่เด้อครับ เด้อไปติดตามรับชมรับฟังกับพ่อหญิงว่าตัวเลขแนวทางความฝันของพ่อหญิงสิเป็นจังไดครับ ไปติดตามรับชมรับฟังนำกันครับ
ครับเอฟซีทุกท่านครับครับ
สวัสดีครับพ่อหญิงสวัสดีครับ
มื้อมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้มาในมาดพ่อใหญ่เสือลายได้อว่านี่ครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่เสื้อลายเนาะครับ
โอ้ย
อ่ะไอรถครับ
<coughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เออแต่ไอแฮมแล้วก็อันนั้นก็ยังเสียงรอแหละเด้อไอแฮมซื่อๆนั่นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ครับอ่ะให้กินน้ำก่อนนะครับลองคอหน่อยจักหน่อย เสียงยังจะได้รอๆหน่อยจักหน่อยนะครับ เอฟ ซี มันกินน้ำนะคุณลองคอนะเพิ่นว่าเสียงจังสิได้รอๆเพิ่นว่ามื้อนี้มาตามอีกครับ เอฟ ซี เพราะว่าผีหน้านี่เพิ่นเพิ่นให้สามตัวครับ เห็นเลขท้ายเห็นเลขจ๊ะๆว่าซั่นครับเอ้าคุณพ่อ
อืม
ทักทายเนาะครับ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ครับเป็นจังไดครับ คุณพ่อยังพร้อมยังครับ
<coughs> เดี๋ยวนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 ในเราไอแฮมไอแฮมซะก่อน
โอ้ย <coughs> เดี๋ยวนะว่าสมัครก่อน
<coughs> ถ้าถามมันศิลปินกับไอแฮมใส่ไม้อะนะครับ เอฟซี
<laughs>
ไอแฮมใส่ไม้ซะก่อนจักหน่อย
อ่า
อืม
อืม
เอาลูก
จังไดครับ ผู้เสียผู้สาวไปไหนครับช่วงนี้
บ่บ่มีดอก
บ่มีคือเก่าไปตามเพิ่นอยู่ตรงหน้าเพิ่นตัวครับ
แม่น
เอฟ ซี เห็นไปเกี่ยวหญ้าครับ ใส่เสื้อลายไปเกี่ยวหญ้าเพิ่นว่าโอ้ครับ เอฟ ซี เป็นจังไดครับเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังในเรื่องราวมันเป็นแนวใดกันแน่คือสิให้ขายหน้าซื้อแท้ล่ะครับพ่อหยัง
โอ้ยผีหน้าเพิ่นมาหา
ผีหน้า
ผีหน้ามาหามาบอกเลขนั่นล่ะ
อื ม
อืมเพิ่นว่าสิเอาเลขมาให้งวดนี้เพิ่นว่า
ครับ
อืม
โอ้
เพิ่นว่าสิเอาเลขเอาเบอร์มาให้ล่ะงวดนี้เพิ่นว่าเป็นหยังยังทุกข์ยากนะแท้เพิ่นว่า
อืม ครับ
ลำบากลำบนนำเขาแท้เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
ครับผม
เพิ่นมาเบิ่งบ้านเบิ่งซองโอ้ยบ้านเจ้าบ่ทันหรูหราปานใดเนาะเพิ่นว่านะ
บ่ทันได้หรูหราปานใด
เออก็ทุกข์ยากอยู่ครับว่า
ก็คนเรามันก็
อืม อืม
แบบว่าธรรมดาอีสานบ้านเราเนาะ
แม่นแต่ว่าอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาก็จั่งซี้แหละวะ
โอ้ ครับ
เราก็อยากให้พ่อยังมีเงินมีทองใช้นะเพิ่นว่านะ
ครับ
เพิ่นก็เลี้ยงเพิ่นซุปีเพิ่นก็มาให้เลขให้เบอร์นะ
ครับ ๆ ๆ ๆ
เพราะว่าฮอดยามเลี้ยงก็เลี้ยงเพิ่นนะเลี้ยงเพิ่นตลอด
เลี้ยงอิหยังล่ะครับ
เลี้ยงยามพ่อนาเนี่ยนะยามผีนา
เลี้ยงเหล้าไหไก่โตนี่เนาะ
แม่นเหล้าไหไก่โตสินพื้นเพว่าทางเฮานี่ล่ะ
ครับ
อืมหมากสองคำยาสองกอกอันนั้นนี่ล่ะซุอย่างซุแนวล่ะ
หมากสองคำยาสองกอก
เออเหล้าไหไก่โตตาเฮานี่นะไปเลี้ยงเพิ่นซุปีล่ะฮอดยามนี่มา
ครับ ครับ
ยามเดือนสิบอืม
อืม
ช่วงเดือนสิบเด้ไปเลี้ยงเพิ่น
ครับ
เลี้ยงเพิ่นตลอดล่ะ
น่าสิเกี่ยวข้าวนี่บ่ครับ
ฮ้วย เดือนสิบก็
หมอเลี้ยงเพิ่นมาแล้ว
เดือนตุลาบ่ครับ
บ่
เดือนสิบ
เดือนสิบเป็นเดือนกันยา
บ่ โอ
แม่น
กันยา
้ กันยายน
อืม
กันยายน
อืมตุลามันเดือนสิออกมา
ครับ
โอ้
เขารอกำลังจะสิ
เป็นเดือนออกพรรษาเป็นเดือนสิบเอ็ด
ออกสิเกี่ยวข้าวรอละ
ครับ
แม่นอืม
ครับ
เพิ่นก็มาหาแล้วเพิ่นว่าโอ้ยคือสิลำบากลำบนคือสิทุกข์สิยากแรงแท้เนาะเพิ่นว่านาเจ้าไร่เจ้านานะ
อืม
ครับ
อืมจั่งใดก็สิมาหาเลขหาเบอร์มาให้พ่อหญิงซื้อก่อนนะเพิ่นว่านะ
ครับ
ว่าเอาเลขกับเบอร์มาซื้อเนี่ยตอนมันแต่ทุกข์แต่ยากว่ะเพิ่นก็เอาเลขมาให้นะหนึ่งเจ็ดสองเพิ่นเขียนให้
หนึ่งเจ็ดสอง
แม่นว่าซื้อเอาเลยเพิ่นว่าขายนาซื้อเอาโลดเพิ่นว่ามาสร้างไว้ขายนาแท้เนาะว่าโอ้ยขายนาเจ้าก็ซื้อเอาใหม่แหละเนาะเพิ่นว่า
อืม
กับหนึ่งหก
หนึ่งหก
แม่น
อืม หนึ่งหก มันตรงกับเลขช้างสามหัวนี่ครับ
ตรงกันกับช้างสามหัว
โอ้ ครับ
อืมเพิ่นว่าให้ขายนาซื้อแล้วยามพอนาก็เด้
เพิ่นเอาไปเอาเลขมาแต่ไสล่ะพ่อหยัง
เพิ่นว่าเพิ่นอันนั้นได้มาแต่นำเพิ่นเพิ่นว่า
นำไผ
นำเพิ่นล่ะเพิ่นอยู่นาอยู่ไร่เพิ่นได้นำเพิ่นเองเพิ่นว่า
ได้ของเพิ่นเอง
แม่น
อา เพิ่นก็สิมีญาณทิพย์ญาณวิเศษเพิ่นล่ะเนาะ
แม่นแม่นเพิ่นมีของพิเศษของเพิ่นนะ
โอ้ ครับ ๆๆ
เพิ่นก็เอามาให้
ครับ
เพิ่นว่าเอ้ยถือพอได้เฮ็ดเรือนเฮ็ดบ้านเฮ็ดซองใหม่เนี่ย
พอได้เฮ็ดเรือนใหม่เนาะ โอ้
แม่น
พู้นบ้านพ่อหยัง
อืม เฮ็ดบ้านปูนเด้อบัดนี้เพิ่นว่านะ
เอฟซี โอ้ บ้านปูนบ่ครับ
แม่นเพิ่นว่า
อืม
อืมให้เฮ็ดหรูหราขึ้นแหน่เพิ่นว่า
ครับ
ในความฝันเนาะ
ในความฝัน
แม่น
อ้อ บ้านเลขที่ก็ ห้าเจ็ด เด้อครับ
อืมขายนาซื้อเอาโลดเพิ่นว่าฮ้วย
โอ้
อ่าขายนาอันยามพ่อสิไปอยู่ไสโอ้ยก็ซื้อใหม่แหละเนาะเพิ่นว่านะ
อืม
ครับ
ก็บ่หนีไปไสดอกอยู่นี่ล่ะเพิ่นว่า
โอ้ครับ ๆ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 
ก็อยู่นี่ล่ะบ่ไปไสดอกเพิ่นว่านะ
อืม
เจ้าก็สิได้ซื้อใหม่ตั่วข้อยบอกเลขเพิ่นว่าจั่งซี้นะเพิ่นเอิ้นเจ้าข้อยเดะ
ครับ
ครับ
เจ้าไร่เจ้านาก็เด้
ครับ
อืมเพิ่นเอิ้นพ่อหญิงเจ้าข้อยคือเก่า
โอ้
เออเพิ่นว่าจั่งซั้นซื้อเอาเลยเพิ่นว่าหนึ่งเจ็ดสองเพิ่นว่า
หนึ่งเจ็ดสอง
แม่นกับหนึ่งหก
ครับ กับหนึ่งหก
มันตรงกันกับอันนั้นนะเลขเลขช้างสามหัว
ครับ
หนึ่งหกอ่ะอืมตรงกันเลย
อ้าวบ่าวแต้มถามหยังอีก
แต่ว่าก็อย่าลืมเนาะครับเนาะเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันเด้อครับ
อืม แม่นแม่น
ครับผม
อย่าลืมกลับหัวโอ้ยมั่นใจคักเนาะครับเนาะ
อืม แม่นมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ขายหน้าซื้อเลยว่าซั่นโอ้คักคักขาย
แม่น
ผีปอบเออครับผม
เอาเอาเลยครับบ่าวเอ็มครับ
อ่าถามเลยครับถามเลย
ขายแล้วก็ซื้อใหม่ซื้อเอาใหม่แม่นบ่ครับโอ
แม่นขายแล้วซื้อให้ม่เลย
ย ครับมั่นใจแรง
อืมเบิดหม้องเขาสิขาย
คักคัก
ครับ
อืมเพิ่นว่าจั่งซั้นนะ
โอ้ ครับ
อืม
ผีปอบผีกระสือมาบ่ล่ะครับพ่อหยัง
บ่บ่มาเลยซุน
โอ้ผีปอบบ่มาเนาะ
หรือว่าชุดหรือว่าชุดใหม่เด้อ
ชุดใหม่เนาะ
อ่าแต่ว่าชุดนี้เพิ่นบ่ทันมา
ครับ
บ่ทันมาประชุมกันโดนแล้ว
ครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขสองตัวเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งหกหนึ่งหกเลขสามตัวหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสองกับพ่อหญิงพ่อใหญ่เสื้อลายครับเอฟซีหลายซื้อซะเหลือเกินเนาะคุณพ่อ
อืม อืม
ครับ
<laughs> มักซื้อหยังอะไรครับคุณพ่อหญิงสุดหล่อ
อืม อืม
อันเป็นจังไดครับอันกุมารทองมาบอกบ่
มัน ทองบ่ทันมาเลย
บ่ทันมา
บ่
เอาเอาเลขชุดนี่ล่ะเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
ก็ถือว่าเป็นเลขที่สวยงามตัดเลนเอาครับขอบคุณครับพ่อเหยิง
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
นี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับพ่อหญิงนี่นะครับท่านผู้ชมตัวเลขของพ่อหญิงครับ พ่อหญิงฝันแม่นครับท่านผู้ชมครับห้าแปดกระถือมาแล้วเนาะครับเนอกสำหรับพ่อหญิงครับ เข้าเต็มเต็มจังๆครับ มางวดนี้ครับพ่อหญิงมั่นใจอีกคือเก่าเนาะครับเนาะผีหน้ามาบอกครับขายหน้าสื่อเลยว่าสันครับหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เลขสองตัวครับหนึ่งหกครับหนึ่งหกไปตรงกันกับเลข ผีขี่สร้างสามหัวมาบอกเนาะครับเนาะหนึ่งหกครับ แล้วก็หนึ่งเจ็ดสองนี่ครับเป็นผีหน้าครับ ผีหน้ามาบอกพ่อหญิงครับสามตัวจังๆเลยเนาะครับเนาะหนึ่งเจ็ดสองครับหนึ่งเจ็ดสองอ้าวมักกะจัดครับ คัดกระเบิงเพื่อเป็นแนวทางเนาะครับเนาะสุดท้ายครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแต้มพารวยด้วยนะครับ ขอให้โชคดีมีโชคลาภกับพ่อหญิงครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ